Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ มีเรื่องเกี่ยวกับตำนานโทนพราหมณ์เจดีย์ซึ่งเป็นสถานที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ สถานที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุหรือโทนพราหมณ์เจดีย์ปัจจุบันตั้งอยู่ทางด้านหลังของวัดชัยกุสินาราเฉลิมราชเมืองกุสินารารัฐอุตตรประเทศประเทศอินเดีย โดยมีต้นโพขนาดใหญ่เป็นที่สังเกตจากบันทึกหลวงจีนเสวียนจั้งพระถังซัมจั๋งนั่นเองนะคะกล่าวตอนหนึ่งว่าเห็นเสาหินของพระเจ้าอาโศกมหาราชอีกอันหนึ่งปักอยู่ที่หน้าสถูปอันเป็นสถานที่ที่มีการแบ่งปันพระบรมสารีริกธาตุครั้งนั้นบรรดาผู้ครองแว่นแคว้นต่างๆทราบข่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วที่กรุงกุสินาราจึงส่งทูตไปเจรจาขอส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุจากพวกมัลละเมืองกุสินาราเพื่อนำไปสักการะบูชาในแว่นแคว้นของตนแต่เหล่าเจ้ามัลละกษัตริย์ปฏิเสธนะคะ ซึ่งพวกกษัตริย์และพราหมณ์เหล่านั้นรวมเจ็ดนครทางพากันมายื่นคำขาดว่าจักให้พระบรมสารีริกธาตุหรือจักรบแล้วตั้งทัพล้อมเมืองกุสินาราไว้ พวกเจ้ากุสินาราตรัสว่าธรรมดาว่าพระรัตนะทั้งหลายที่เสมอด้วยพุทธรัตนะไม่มีในโลกพร้อมทั้งเทวโลกก็พระรัตนะนั้นเกิดในเขตคามของพวกเราเราจะไม่ยอมให้ส่วนแบ่งแห่งพระบรมสารีริกธาตุนั้นแก่ผู้ใด โทนพราหมณ์ได้สดับเรื่องการวิวาทของกษัตริย์เหล่านั้นแล้วดำริว่า พวกเจ้าเหล่านี้ก่อวิวาทกันในสถานที่ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานเป็นการไม่ควรจำเราจักระงับการวิวาทนี้เสีย โทนพราหมณ์จึงขึ้นไปยืนอยู่บนที่สูงแล้วกล่าวความว่าดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายขอพวกท่านจงฟังคำของข้าพเจ้าพระศาสดาของเราทั้งหลายเป็นผู้กล่าวสรรเสริญขันติ การที่พวกท่านจะประหัตประหารกันด้วยเหตุแห่งพระบรมสารีริกธาตุของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งอันควรแก่การสักการะอย่างสูงสุดเช่นนี้ไม่ดีเลยพวกท่านทั้งหมดจงเกื้อกูลซึ่งกันและกันเถิดคำกล่าวครั้งแรกของโทนโทนพราหมณ์นั้นไม่มีผู้ใดสนใจเพราะต่างก็กำลังถกเถียงกันว่าจะทำประการใด อาศัยที่โทนพราหมณ์เป็นอาจารย์ของเหล่ากษัตริย์และพราหมณ์ในภาคพื้นชมพูทวีปไม่มีผู้ใดจะไม่รู้จักตนจึงประกาศด้วยเสียงอันดังมากขึ้นกว่าอีกเดิมว่า พวกท่านจำเสียงของอาจารย์ท่านไม่ได้หรือหากจำไม่ได้ขอทุกท่านจงพากันเงียบเสียงแล้วฟังวาจาที่ข้าพเจ้าจะกล่าวให้จงดี เหล่ากษัตริย์ทั้งปวงครั้นได้ยินเสียงจำได้ว่าเป็นเสียงของโทนพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ของตนต่างพากันสงบเสียงลงทันที โทนพราหมณ์กล่าวซ้ำความเดิมอีกเป็นครั้งที่สองและประกาศว่า เราขอทั้งหลายทั้งปวงจงยินยอมพร้อมใจยินดีแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกเป็นแปดส่วนแล้วนำส่วนของตนกลับไปบรรจุไว้ในสถูปยังแว่นแคว้นของท่านเถิดเพื่อพระบรมสารีริกธาตุจะได้กระจายไปในทิศทั้งหลายเหล่าชนผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนายังมีอยู่อีกมากมายนัก ทูตเหล่านั้นกล่าวว่าข้าแต่พราหมณ์พวกข้าพเจ้าทั้งหลายยินยอมตามคำแนะนำของท่านถ้าเช่นนั้นขอท่านนั่นแหละจงแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกันให้เรียบร้อยเถิด โทนพราหมณ์รับคำสั่งของกษัตริย์เหล่านั้นและจัดการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ออกเป็นแปดส่วนเท่ากันคือ กษัตริย์แคว้นมคธนำไปบรรจุสถูปและฉลองในเมืองราชคฤห์ กษัตริย์ลิชวีนำไปบรรจุสถูปและฉลองในเมืองเวสาลีกษัตริย์สักยะนำไปบรรจุสถูปและฉลองในเมืองกบิลพัส กษัตริย์ถูลีนำไปบรรจุสถูปและฉลองในเมืองอัลลกัมปะ กษัตริย์โกลิยะนำไปบรรจุสถูปและฉลองในเมืองรามคาม กษัตริย์มัลลกุสินารานำไปบรรจุสถูปและฉลองในเมืองกุสินารา กษัตริย์มัลลปาวานำไปบรรจุสถูปและฉลองในเมืองเวทีปะ กษัตริย์โมริยะเมืองปิปริวันส่งทูตมาขอส่วนแบ่งทีหลังจึงได้แต่พระอังคารได้สร้างสถูปบรรจุพระอังคารและฉลองในเมืองปิปผลิวัน ส่วนโทนพราหมณ์ขอทนานที่ตวงพระบรมสารีริกธาตุกับทูตทั้งเหล่านั้นเพื่อนำไปสร้างสถูปและฉลองในเมืองของตนเช่นกัน เมื่อพวกเจ้าเหล่านั้นยินยอม โทนพราหมณ์จึงสั่งให้เปิดรางทองของพวกเจ้าทั้งหลาย มายืนที่รางทองนั้น ต่างก็เห็นพระบรมสารีริกธาตุทั้งหลาย มีวันงามดั่งทองคำ ต่างพากันรำพันว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้สัพพัญญูแต่ก่อน ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็นพระสรีระของพระองค์ มีชวีดั่งทองคำ บัดนี้เหลือแต่เพียงพระบรมสารีริกธาตุ มีวรรณะดั่งทองคำเท่านั้น ขณะที่กำลังแบ่งพระบรมสารีริกธาตุนั้น โทนพราหมณ์รู้ว่าพวกเจ้าเหล่านั้นเผลอจึงฉวยเอาพระเกี้ยวแก้วเบื้องขวา เก็บไว้ในระหว่างผ้าโพก พระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดรวมสิบหกทนาน กษัตริย์แต่ละพระองค์ได้ไปสิบหกทนานพอดี เมื่อโทนพราหมณ์กำลังแบ่งพระธาตุอยู่ ท้าวสักกะจอมเทพสำรวจดูว่าใครหนอฉวยเอาพระเกี้ยวแก้วเบื้องขวาของพระผู้มีพระภาคเจ้าไป ทรงเห็นว่าโทนพราหมณ์เป็นผู้ฉวยเอาไป ทรงดำริว่าแม้พราหมณ์ก็ไม่อาจทำสักการะอันควรแก่พระเกี้ยวแก้วเบื้องขวาได้ จึงทรงถือพระเกี้ยวแก้วเบื้องขวาที่พราหมณ์ซ่อนไว้นั้นออกจากระหว่างผ้าโพก แล้วบรรจุไว้ในผอบทองคำ นำไปยังเทวโลกประดิษฐานไว้ณพระจุลามณีเจดีย์ในเทวโลก ฝ่ายโทนพราหมณ์ครั้นแบ่งพระบรมธาตุแล้วไม่เห็นพระเกี้ยวแก้ว แต่เพราะตนฉวยเอามาด้วยกิริยาอันมิชอบ จึงไม่อาจแม้แต่จะถามว่าใครฉกเอาพระเกี้ยวแก้วของเราไป พราหมณ์คิดว่าเราจักขอทนานทองคำที่ตวงพระบรมธาตุไปสร้างสถูป จึงทูลกษัตริย์เหล่านั้นว่าท่านผู้เจริญทั้งหลาย โปรดประทานทนานลูกนี้แก่ข้าพเจ้าเถิด แล้วก็นำไปสร้างสถูปบรรจุ และทำการฉลองเช่นเดียวกัน นั่นก็เป็นเรื่องราวของ โทนพราหมณ์เจดีย์ ซึ่งเป็นสถานที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้คลิปนี้แม่หมอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ